สวัสดีค่ะนั่งลง อ่ะเริ่มต้นหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสองครั้งสามครั้ง อ่ะนักเรียนนักเรียนรู้จักเกมแก้วกะลาขันโอ่งปะ อ่ะทำมือเป็นแก้วถือแก้วแก้วไปยืนทุกคนยืน อ่ะแก้ว กะลา ขัน โอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลา แก้วอ่ะเดี๋ยวลองแก้ว กะลา ขัน โอ่งโอ่งทำตัวโตโอ่งเป่าลูกโป่งเป่า โอ่งขัน กะลา แก้วอ่ะเตรียมตัวนะอ่ะ
อยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ แก้วกัน
เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วมันมาแล้วนะ
ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ
ตัวนะ
แก้ว
กะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอ
ไวแล้วนะ
ดีฉันรักเธอ
ตัว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ที่ใจสวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ
ไวแล้วนะไวเร็วนะ เตรียมตัว
แก้ว แก้ว
อ่ะ เราเริ่มให้ใจหน่อยค่ะ อ่ะเราเริ่มหนึ่งครั้งค่ะเราเริ่มหนึ่งครั้งเมื่อกี้เป็นการ ทดสอบสมองว่านักเรียนมีความมีประสาทสัมผัสแค่ไหนเออแก้วเมื่อกี้แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วบางคนยังทำไม่ถูกเลยไม่มีสติเมื่อกี้เกมเมื่อกี้เป็นการเรียกสติก่อนเริ่มเรียนนะคะอ่ะวันนี้ อ่ะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ การวัดความยาวการวัดความยาวเราใช้หน่วยเป็นอะไร เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการวัดความยาวเมตรและเซนติเมตร แล้วที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเป็นเรื่อง ไม่ใช่ เรื่องอะไรคะความสัมพันธ์อะไร ที่ได้การบ้านไปไง ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรเออเรียนจำได้ไหมคะว่าหนึ่งเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร แล้วหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะเออนี่แหละนี่แหละที่เพิ่งเรียนไปหนึ่งเมตรจะมีความยาวเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรแต่หนึ่งร้อยเซนติเมตรจะมีความยาวเท่ากับหนึ่งเมตรอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนการคาดคะเนความยาวเม นักเรียนรู้จักไหมคะว่าการคาดคะเนคืออะไร รู้ไหมการคาดคะเนคือการเดาหรือการคิดว่าอ่ะนักเรียนดูนะเด็กๆคิดว่าโต๊ะเรียนที่นักเรียนนั่งอยู่เนี่ยค่ะยาวเท่าไหร่กันนะ ยาวกี่เมตรเอาลองลองลองคิดดูสิไม่วัดไม่วัดการคาดคะเนคือการคาดเดาว่าเนี่ยไอ้โต๊ะเนี้ยยาวประมาณเท่าไหร่ อ่ะใครตอบได้ยกมือใช้ความยาวเป็นเมตร ใครคิดว่าเกินหนึ่งเมตรยกมือ ยกมือเลยค่ะใครคิดว่าไม่เกินหนึ่งเมตรยกมือ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาวัดอ่ะนักเรียนรู้จักไหมคะว่าสิ่งนี้คืออะไร คืออะไรคะ มีไว้ทำอะไร เอาไว้วัด ห้องหรือสิ่งของที่ไม้บรรทัดไม่สามารถวัดได้ใช่ไหมคะแล้วไม้บรรทัดใช้วัดอะไรคะ วัดสิ่งของที่มันมีขนาดยังไงเล็กๆสั้นๆใช่ไหมคะอ่ะลองตอบดูสิคะว่ามันยาวประมาณเท่าไหร่กี่เซนติเมตรหรือกี่เมตร เท่าไหร่นะโอ้สามสิบเมตรที่ยาวนะคะเพราะประตูอะไรดูประตูห้องเราเนี่ยมันสูงสองเมตรแล้วเราคิดว่าโต๊ะเราเนี่ยจะจะยาวเท่าไหร่ หนึ่งเมตรอ่ะปะว่าหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร นะยี่สิบห้าเซนติเมตร มีใครว่าเท่าไหร่อีก โอ๊ตว่าเท่าไหร่ หนึ่งเมตร อ่ะเร็วพัดว่าเท่าไหร่ อะไรนะสี่สิบเซนติเมตร ไอ้อีกว่าเท่าไหร่ ฮะ หนึ่งเมตรอ่ะเราลองมาวัดกัน เท่าไหร่ หกสิบเซนติเมตรนี่ หกสิบเซนติเมตรนักเรียนลองเอาไม้บรรทัดนักเรียนขึ้นมาสิคะไม้บรรทัดเรามีความยาวกี่เซนติเมตรอ่ะนักเรียนลองวางสิคะลองใช้ไม้บรรทัดสองอันวางมันจะวางได้พอดีเห็นไหม นี่ เออโต๊ะเราเนี่ยว่ายาวสามเอ็ดหกสิบเมตรหกสิบเซนติเมตรอ่ะต่อไป อ่ะถ้านักเรียนเนี่ยก้าวยาวๆสามก้าวนักเรียนคิดว่าตัวเองจะก้าวได้กี่เมตร สามสิบเซนติเมตร แปดสิบเซนติเมตร เก้าสิบเซนติเมตร ยี่สิบเซนติเมตรมีใครว่าเท่าไหร่อีก สามสิบเซนติเมตรอ่ะเข้าโอ๊ตออกมา อ่ะเข้าโอ๊ตเริ่มมานี้มานี้ เข้าโอ๊ตเริ่มจากตรงนี้แล้วก้าวสามก้าวของเข้าโอ๊ตปกติเลยอ่ะ หนึ่งสองเก้าเอายืนผักบุ้งลุกมา ผักบุ้งลองมาจับตลับเมตรดูสิคะว่าไปจับจับตรงนี้อ่ะจับตรงนี้จับตรงนี้ อ่ะ กี่เซนติเมตรโอ๊ตนี่ กี่เซนติเมตร นี่ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร แสดงว่ากี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรแสดงว่าเราจะแยกเป็นกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ ได้กี่เมตร หนึ่งเมตรกี่เซนติเมตรคะ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรเฮ้ยเขาโอ๊ตก้าวยาวนะเนี่ยก้าวได้เป็นเมตรเลยอ่ะเอาประมือให้เขาโอ๊ตหน่อย อ่ะนักเรียนคะนักเรียนรู้ไหมว่าการคาดคะเนคืออะไร คือการคาดเดาใช่ไหมคะอ่ะการคาดคะเนความยาวเป็นเมตรคือการบอกค่าความยาวหรือความสูงโดยประมาณให้ใกล้เคีย กับความจริงมากที่สุดอย่างที่เมื่อกี้ที่ครูให้นักเรียนลองคาดเดาอะว่าโต๊ะยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะบางคนก็ตอบหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรมันเกินความจริงไปไหม มันเกินเพราะว่าโต๊ะยาวแค่เท่าไหร่ เออหกสิบอะไรคะ หกสิบเซนติเมตรแต่หนึ่งเมตรมีความยาวเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะมันขาดอีกตั้งเท่าไหร่เนี่ยถึงหนึ่งเมตรอะ สี่อะไรคะ สี่สิบเซนติเมตรกว่าจะถึงหนึ่งเมตรใช่ไหมคะอีกตั้งหนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆอ่ะโดยไม่ใช้เครื่องมือวัดเมื่อกี้ครูให้นักเรียนใช้เครื่องมือวัดยังตอนคาดคะเนอะยังใช่ไหมอาจจะใช้การเปรียบเทียบกับความยาวมาตรฐานเช่นความยาวหนึ่งเมตรอย่างที่ครูบอกว่าไม้เมตรมีความยาวเท่าไหร่คะ ไม้เมตรมีความยาวเท่าไหร่ รู้แล้วหนึ่งเมตรแล้วหนึ่งเมตรมีความยาวเท่าไหร่คะ เออหนึ่งร้อยเซนติเมตรอ่ะ นักเรียนคิดว่าความสูงของพัดลมเนี้ยยาวกี่เมตรใครว่าน้อยกว่าหนึ่งเมตรยกมือ ใครว่ามากกว่าหนึ่งเมตรยกมืออ่ะคำตอบที่ถูกคือ น้อยกว่าหนึ่งเมตรแต่อ่ะลูกพอมันวัดจริงเนี่ยมันได้ ศูนย์จุดห้า เมตร ศูนย์จุดห้า เมตรคือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า เมตรคือเท่าไหร่ เท่าไหร่เออ ศูนย์จุดห้า เมตรคือห้าสิบเซนติเมตรเอาเราให้พัดลมหน่อย เพราะว่ามันยังไม่ถึงหนึ่งเมตรใช่ไหมคะมันเลยได้แค่ห้าสิบเซนติเมตรต่อไป นักเรียนคิดว่าความสูงของตู้เย็นเนี่ย สี่ประตูเนี่ยยาวกี่เมตรใครว่าน้อยกว่าหนึ่งเมตรยกมือ ใครว่า มากกว่าหนึ่งเมตรยกมือ อ่ะเรามาดูกันสิคะว่า น้อยกว่าหรือมากกว่า มากกว่าหนึ่งเมตร แต่วัดจริงแล้วได้ หนึ่งจุดแปด เมตร เท่าไหร่ เออหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรปรบมือให้คุณโอหน่อย อ่ะต่อไป นักเรียนคิดว่าความสูงของเสาธงชาติเนี่ยมันยาวกี่เมตรใครว่าน้อยกว่าสิบเมตรยกมือ ใครว่ามากกว่าสิบเมตรยกมือ คำตอบที่ถูกคือใครว่ามากกว่าคำตอบอะไรเยอะสุดมากกว่าถูกหรือผิดอ่ะ โอ้ วัดจริงแล้วนักเรียนมองไปตรงเสาเสาธงของโรงเรียนเราเนี่ย เอาวัดได้แล้วได้สิบสองเมตรก็คือไม้เมตรหนึ่งอันต่อไปจนถึงสิบสองอันสิบสองเมตรเป็นกี่เซนติเมตรคะ ฮะเออหนึ่งพันสองร้อยเซนติเมตรเอาปรบมือให้ลูกหน่อย ต่อไป เด็กๆคิดว่าความสูงของประตูบ้านเนี่ยมีความยาวกี่เมตรใครว่าน้อยกว่าสองเมตรยกมือ ใครมากใครคิดว่ามากกว่าสองเมตรยกมือ คำตอบ ไม่มากกว่าสองเมตรนะคะมันน้อยกว่าสองเมตรมันกว้างอยู่มันสูงอยู่แค่ หนึ่งจุดแปด เมตร หนึ่งจุดแปด เมตรคือกี่เซนติเมตรคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ เออหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรหรือ หนึ่งจุดแปด เมตรนั่นเองต่อไป นักเรียนคิดว่าความสูงของสนามบอลฟุตบอลเนี่ยยาวกี่เมตร ก็มองไปที่สนามฟุตบอล นั่งลงค่ะนั่งลงใครว่าน้อยกว่า ยี่สิบ เมตรยกมือ ใครว่ามากกว่า ยี่สิบ เมตรยกมืออ่ะคนตอบมากกว่าเยอะนะ ถูกต้อง มันมากกว่า ยี่สิบ เมตรเขาวัดขนาดเขาวัดจริงได้แล้ว หนึ่งร้อย เมตร ยาวไหมคะ ยาวมากไม้เมตรต่อกัน หนึ่งร้อย อัน ถึง หนึ่งร้อย เมตรพอดีอ่ะเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่า ชื่อกิจกรรมว่าแข่งกันต่ออ่าไปดูสิคะว่านักเรียนเนี่ยจะคาดคะเนกันเป็นไหมเดี๋ยวครูจะให้ให้นักเรียนนะคะแข่งกันต่อความยาวตามที่ครูกำหนดโดยจะแบ่งให้นักเรียนแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่คน ให้แต่ละกลุ่มใช้เครื่องเขียนเครื่องเขียนคืออะไรบ้างคะ อะไรอีกไม้บรรทัดสีกบเก๋าได้หมดเลยค่ะที่เป็นเครื่องเขียนกระเป๋าดินสอได้ มาต่อโดยให้ใช้เครื่องเขียนไม่เกินเจ็ดชิ้นนำไปต่อกันให้ได้ความยาวตามที่ครูกำหนดเช่นครูกำหนดว่าให้ต่อความยาว หนึ่งเมตรแบบนี้ก็ให้นักเรียนเอาดินสอหรือเอาอุปกรณ์การเรียนเนี่ยต่อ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 กันโดยใช้ความคาดคะเนการคาดเดาของเราว่าเท่านี้มันคือหนึ่งเมตรใครตอบได้ใกล้เคียงที่สุดได้ของรางวัล อ่ะเดี๋ยวคุณจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่คนใช่ไหมคะ อ่ะนักเรียนเริ่มเบอร์หนึ่งครั้ง เริ่มเบอร์หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง อ่ะนักเรียนเมื่อกี้ครูอธิบายกติกาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนี้บางกลุ่มบางกลุ่มก็มีห้าคน บางกลุ่มก็มีสี่คนใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ปัญหาอ่ะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยใช้เครื่องเขียนวางความยาวตามที่ครูกำหนดไม่เกินกี่ชิ้นคะ ไม่เกินเจ็ดชิ้นนะเนี่ยแต่ละกลุ่มอ่ะกลุ่มที่หนึ่ง ยกมือกลุ่มหนึ่งยกมือ กลุ่มสองกลุ่มสามและกลุ่มสี่ให้นักเรียนต่อความยาวเป็นแนวยาวนะผักบุ้งต่อไปทางนี้นะส่วนกลุ่มนี้ต่อไปทางนี้นะกลุ่มนี้ก็ต่อไปทางนี้นะ ส่วนกลุ่มนี้จะต่อไปทางนี้เออให้พื้นที่มันพอให้ครูวัดระยะทางได้อ่ะ พร้อมไหมพร้อมไหม อ่ะฟังคำถามดีไอ้ฟังดีๆว่าครูจะให้ต่อความยาวที่เท่าไหร่ อ่ะแรกเริ่มแรกก่อนให้ต่อความยาว ต่อได้เกินกี่ชิ้นนะคะ ต่อได้เกินกี่ชิ้นเจ็ดชิ้นนะใครเกินเจ็ดชิ้นตัดสิทธิ์ทันทีกลุ่มที่หนึ่งยกมือ กลุ่มที่สองยกมือ กลุ่มสามยกมือ กลุ่มสี่ยกมือ ใครได้ใกล้เคียงที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะนะคะให้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นรับทราบ รับทราบนะ ให้เวลาต่อแค่หนึ่งนาทีพอ อ่ะครั้งแรกต่อให้ได้ความยาว หนึ่งเมตรค่ะเริ่มได้ แค่เจ็ดชิ้นเท่านั้นนะ อ่ะเริ่มเริ่มหนึ่งครั้งสองครั้งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวัดกัน จับให้ตรงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มวัดที่กลุ่มที่หนึ่งอ่ะนักเรียนฟังก่อน อ่ะฟังเราเบอร์หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง การใกล้การวัดการวัด ให้ใกล้เคียงกับหนึ่งเมตร เท่าไหร่บ้างคะ เออ ใกล้เคียงต้องอยู่ที่ เก้าสิบห้าเซนติเมตร เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเซนติเมตร แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อย เมตรเป็นต้นไปหนึ่ง หนึ่งร้อยเซนติเมตรเป็นต้นไปแสดงว่า มันเกินหนึ่งเมตรหรือยังคะ อ่ะกลุ่มที่หนึ่งวัดได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรหนึ่งเมตรต้องมีความยาวเท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่ กลุ่มที่หนึ่งวัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรเป็นกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะ หนึ่งเมตร เท่าไหร่นะโค้ชยืน เออเป็นหนึ่งเมตรหกสิบสี่เซนติเมตรปรบมือให้เขาโอ๊ตหน่อยค่ะ หนึ่งเมตรหกสิบสี่เซนติเมตรเกินหนึ่งเมตรที่ครูกำหนดหรือยังคะ เกินไปเท่าไหร่ หกสิบสี่อะไร เออเกินมาตั้งหกสิบสี่เซนติเมตรแหมวัดได้ แปดสิบสี่อะไรคะ แปดสิบสี่เซนติเมตรกี่กี่เซนติเมตรจะถึงหนึ่งเมตรคะ อีกเท่าไหร่เอออีกสิบหกเซนติเมตรเขาจะได้หนึ่งเมตรกลุ่มนี้มีแววกลุ่มนี้มีแววอ่ะต่อไปกลุ่มที่สามวัดได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ อะไรนะคุณพลมายืน วัดได้กี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ หนึ่งเมตรห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรปรบมือให้คุณหน่อย อ่ะกลุ่มนี้เกินครูให้วัดกี่เมตรนะคะ หนึ่งเมตรมันเกินมากี่เซนติเมตรคะ ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนู่นอ่ะกลุ่มที่สี่วัดได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรเป็นกี่เมตรกี่เซนติเมตร เออเอาปรบมือให้ผักบุ้งหน่อยค่ะ เกินมากี่เซนติเมตร เออมันเกินมาตั้งสี่สิบห้าเซนติเมตรแสดงว่าใครกลุ่มไหนคาดคะเนได้ใกล้เคียงมากที่สุดคะใครว่ากลุ่มสี่ใกล้เคียงที่สุดยกมือ ใครว่ากลุ่มที่สองใกล้เคียงมากที่สุดยกมือ และกลุ่มที่ใกล้เคียงที่สุดคือกลุ่มที่สองเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ปรบมือหนึ่งครั้งค่ะหนึ่งครั้งหันหน้ามาทางนี้ค่ะ ครั้งนี้ต่อความยาวให้ได้ ต่อความยาวให้ได้ หนึ่งเมตร สามสิบ เซนติเมตร เซนติเมตรหรือกี่เมตรคะ เออหรือหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรอ่ะ เตรียมตัวนะคะไม่เกินกี่ชิ้น ไม่เกินเจ็ดชิ้นนะคะเตรียมตัวสามสองหนึ่งเริ่มได้ รอบสุดท้าย ต่อความยาวให้ได้ สองเมตรค่ะ ต่อความยาวให้ได้สองเมตร สองเมตรยาวกี่เซนติเมตรคะ ไม่เกินเจ็ดสิบนะ เราเบอร์หนึ่งครั้งสองครั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวัดที่กลุ่มที่หนึ่ง เดี๋ยวครูเอาความยาวไว้ให้ อ่ะนี่คือยาวสองเมตรต้องให้ยาวได้เท่านี้อ่ะวัดสิคะ ได้ไม่ต้องโลดได้ไม่อันตราย อ่ะเริ่มเลยค่ะสองครั้งนักเรียนดูกลุ่มที่หนึ่งวัดได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรคือกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ กี่เมตร เออมันได้แค่หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะแต่ครูให้ต่อความยาวสองเมตรความยาวสองเมตรคือกี่เซนติเมตรนะ ใกล้เคียงไหมคะยังไม่ใกล้เคียงอ่ะกลุ่มที่สองวัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรกี่เมตร เออหนึ่งเมตรห้าสิบหกเซนติเมตรอ่ะกลุ่มที่สาม หนึ่งเมตรแปดสิบหกเซนติเมตร หนึ่งเมตรแปดสิบหกเซนติเมตรใช่ไหมคะความยาวสองเมตรใกล้กี่เซนติเมตรนะ ต่อไปกลุ่มที่สี่วัดได้เท่าไหร่ กี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ เออหนึ่งเมตรสามสิบหกเซนติเมตรนักเรียนว่าใครใกล้สองเมตรมากที่สุดกลุ่มที่สามกลุ่มไหนกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามใกล้เคียงมากที่สุดแสดงว่ากลุ่มที่สามได้หนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนนอ่ะกลุ่มที่สามยืนค่ะแสดงว่ากลุ่มที่สามมีความคาดคะเนได้ใกล้เคียงมากที่สุดใช่ไหมคะอ่ะเราเบอร์ให้กลุ่มที่สามหน่อยดังๆค่ะ เย้ อ่ะตามเมื่อกี้ที่นักเรียนได้เล่นไปเป็นยังไงบ้าง
ได้ความรู้ได้ความรู้ได้ความคิด
ได้ความรู้ได้อะไรอีก
ความ ได้ความสนุก
ได้ความสนุกได้อะไรอีก
ความคิด
ได้คิดใช่ไหมคะได้คิดว่าเราจะต่อความยาวได้ให้ได้ตามที่ครูกำหนดใช่ไหม กลุ่มไหนมีความสามัคคีกันกลุ่มไหนมีความช่วยเหลือกันมันก็จะสำเร็จใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปครูจะให้ทำใบงานการคาดคะเนความยาวเซนติเมตร เดี๋ยวมันจะมีเป็นโต๊ะเรียน ประตูห้องความกว้างของกระดานแล้วก็ชั้นวางหนังสือเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนคาดคะเนก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันวัดนะคะว่ามันจะได้ตรงกับที่นักเรียนได้คาดคะเนกันเมื่อกี้หรือเปล่ารับทราบอ่ะแจก อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดข้อแรกอะไรคะโต๊ะเรียนอ่ะขอตัวแทนวัดหน่อย อ่ะ วัดสิ ตรงวัดยังไงเออเท่าไหร่
หกสิบเซนติเมตร
หกสิบเซนติเมตรเราวัดขนาดจริงได้หกสิบเซนติเมตรเอาเขียนลงไปค่ะโต๊ะเรียนวัดขนาดจริงได้หกสิบ หกสิบเซนติเมตรเขียนเป็นเมตรยังไงคะ ศูนย์จุดอะไร
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหกค่ะ อ่ะต่อไปข้อที่สองข้อที่สองเขาให้วัดอะไรคะ ประตูห้องอ่ะไปที่ประตูห้อง แล้ว อ่ะจากข้างล่างค่ะเดี๋ยวครูจะเดินขึ้นไปให้ อ่ะประตูห้อง ยาวเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรเป็นเท่าไหร่คะเป็นกี่เมตรหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรเป็นกี่เมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรกี่เซนติเมตร เออหนึ่งหนึ่งจุดเก้าแปดเมตรข้อที่สามข้อที่สามค่ะ วัดอะไร
วัดได้
วัดกระดานเอามามาที่กระดานค่ะ มาที่กระดาน
ไม่ใช่
มาที่กระดานค่ะอ่ะขอคนวัดหนึ่งคน อ่ะขอคนวัดหนึ่งคน
จริงๆไหม
มาทางนี้หนึ่งคน ไอ้ผักบุ้งไหนเอาคนไหน
โอนไปดิ
อ่ะ กระดานค่ะตั้งแต่นี่ถึงตรงนู้นถึงเปล่าอ่าไม่ถึง อันนี้เท่าไหร่สองเมตร
สองร้อยเมตรอะ
สองเมตรยังไม่เสร็จนะปล่อยสองเมตร ห้าสิบสี่เซนติเมตรสองเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรเป็นเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบสี่
เออสองเมตรห้าสิบสี่เมตรค่ะ สองจุดห้าสี่เมตร สุดท้ายข้อสุดท้ายวัดอะไรคะ
วันโต๊ะหนังสือ
ชั้นวางหนังสืออ่ะเดินไปชั้นวางหนังสือค่ะยาวกี่เมตร อ่ะขอตัวแทนวัดค่ะหลีกทางหน่อยหลบทางหน่อยวัดดิความยาวจากตรงนู้นมาตรงนี้ถึงตรงนี้ เอออ่ะเดินเดินอีกเอาเดินอีกเดินอีกอ่ะเท่าไหร่คะ หนึ่งเมตรพอดี
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรพอดี อย่าเลยหนึ่งเมตรพอดี อ่ะเริ่มหนึ่งครั้ง เริ่มหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอ่ะจากที่เราทำรายงานไปแล้วเราลองคาดคะเนและเราได้ลองวัดจริงแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเรามาช่วยกันสรุปสิคะว่าการวัดแบบคาดคะเนเป็นยังไงการคาดคะเน
ความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆมีนี้เป็นการบอกความยาวหรือความสูงให้ใกล้เคียงกับความยาวหรือความสูงที่วัดได้จริง
อ่ะการคาดคะเนที่ครูบอกว่าที่ให้นักเรียนลองคาดคะเนกันใช่ไหมคะคาดคะเนเพื่อให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่ครูวัดได้จริงที่เราวัดกันวัดกระดานวัดอะไรอีกวัดชั้นสมุดวัดโต๊ะเรียนแล้วก็วัดโต๊ะนักเรียนมีใครวัดได้ใกล้เคียงไหมคะ มีใครวัดได้ใกล้เคียงบ้างไหม ไม่ใกล้เคียงเลยเหรอ ไหนดูดิ ใกล้เคียงอยู่ตั้งเก้าสิบแปดเซนติเมตรใช่ไหมคะแสดงว่านักเรียนคาดคะเนไม่ตรงกับที่เราวัดจริงใช่ไหมคาดเคลื่อนไปตั้งเก้าสิบแปดเซนติเมตรใช่ไหมคะเอออ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าหัวหน้าบอก
สวัสดีค่ะคุณครู